สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะในกิจกรรมที่ 2 ค่ะ มีชื่อกิจกรรมว่า ห้องปฏิบัติการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชในฝันค่ะ ค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าห้องปฏิบัติการนะคะ เราก็จะต้องแต่งกายให้ถูกต้องนะคะ คือสะอาดปราศจากเชื้อโรคนะคะ เราก็จะต้องสวมใส่เสื้อกาวค่ะ แล้วก็รองเท้าที่ใช้แค่ในห้องปฏิบัติการนะคะ แล้วก็เราจะต้องมีผ้าเช็ดมือ2ผืนนะคะไว้เช็ดมือแล้วก็เช็ดโต๊ะค่ะ เราสามารถแบ่งกลุ่มของเครื่องมือและอุปกรณ์ที่ใช้ในวัตถุประสงค์ที่แตกต่างกันนะคะ ได้เป็น3อย่างค่ะ คือเครื่องมือและอุปกรณ์ที่ใช้ในห้องเตรียมอาหาร ห้องย้ายเนื้อเยื่อพืชนะคะ และห้องเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชค่ะ ในห้องแรกนะคะ เราก็จะมีอุปกรณ์ที่จำเป็นนะคะ ก็จะมีเครื่องชั่งค่ะ เครื่องวัดความเป็นกรดเบส ไมโครเวฟ ตู้อบลมร้อนนะคะ แล้วก็หม้อนึ่งความดันไอน้ำ อุปกรณ์ที่ใช้ในการกรองสาร ตู้เก็บสารเคมี ตู้เก็บเครื่องแก้วนะคะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นภาพเครื่องชั่งนะคะ เครื่องวัดค่าความเป็นกรดเบสค่ะ เครื่องไมโครเวฟค่ะ ตู้อบลมร้อนค่ะ ตู้เย็นค่ะ หม้อนึ่งความดันไอน้ำค่ะ ตู้เก็บสารเคมีค่ะ ตู้เก็บเครื่องแก้วค่ะ ภาชนะบรรจุน้ำกลั่น ช้อนตักสาร เครื่องแก้ว แล้วก็ภาชนะอื่นนะคะ อุปกรณ์อื่นๆก็จะมีบีกเกอร์ แล้วก็ปีเปตขนาดต่างๆค่ะ เครื่องมือและอุปกรณ์ที่ใช้ในห้องย้ายเนื้อเยื่อพืชนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยตู้ย้ายเนื้อเยื่อ ตะเกียง กล้องจุลทรรศน์ เครื่องมือสำหรับตัดชิ้นของเนื้อเยื่อนะคะ แล้วก็จานแก้วเพาะเลี้ยงค่ะ แล้วก็จะมีเครื่องปั่นเหวี่ยงนะคะ กระดาษกรอง เข็มเขี่ย แท่งแก้วคน และแท่งแก้วกระจายสารค่ะ นี่เป็นภาพของตู้ย้ายเนื้อเยื่อนะคะ ตะเกียงนะคะ แล้วก็กล้องจุลทรรศน์ค่ะ เครื่องมือสำหรับตัดชิ้นเนื้อเยื่อพืชนะคะ ก็จะเป็นมีดที่ใช้ในการผ่าตัดนะคะ กรรไกร จานแก้วเพาะเลี้ยงค่ะ ค่ะอุปกรณ์อื่นๆนะคะ จะประกอบไปด้วยกระดาษกรองนะคะ เข็มเขี่ย แท่งแก้วคน และแท่งแก้วกระจายสารค่ะ เครื่องมือและอุปกรณ์ที่ใช้ในห้องเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชค่ะ ก็จะประกอบไปด้วย ชั้นสำหรับวางขวดเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืช อุปกรณ์ตั้งเวลา เครื่องควบคุมอุณหภูมิ และเครื่องเขย่าในแนวระนาบค่ะ นี่นะคะเป็นภาพสำหรับชั้นนะคะที่เอาไว้วางขวดเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชค่ะ นี่คืออุปกรณ์ตั้งเวลานะคะ นี่คือเครื่องควบคุมอุณหภูมิค่ะ ต่อห้องควรจะมีสัก2เครื่องนะคะ เครื่องเขย่าแนวระนาบค่ะ ค่ะสำหรับอุปกรณ์ในห้องปฏิบัติการนะคะ ก็จะมีเท่านี้ ขอจบการแนะนำอุปกรณ์เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ